สวัสดีครับผมดานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับและนี่คือรายการ Forex Racing ครับประจำภาคเช้านะครับของวันพฤหัสที่ 9 ธันวาคม 2564 นะครับตอนนี้เวลาประมาณ 9:14 น.นะครับสำหรับเช้านี้นะครับผมมีการบ้านมาฝาก1คู่นะครับให้เพื่อนๆได้ไปฝึกวางแผนหน้าเทรดกันนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับเป็นรอบของ EUR AUD นะครับหรือว่าเป็นยูโรต่อออสเตรเลียนดอลลาร์นะครับ เรามาดูภาพรวมของ Time Frame Day กันก่อนนะ หลังจากที่ราคาเนี่ยปรับตัวลงมานะครับแล้วก็มีการกลับตัวในชุดนี้นะวันนี้ผมก็เลยจะโฟกัสเฉพาะชุดล่าสุดบริเวณนี้นะครับที่เขามีการกลับตัว การกลับตัวผมมองยังไง ผมมองภาพรวมแบบนี้เลยนะขึ้นนะครับพักนะครับแล้วก็ทะลุ รวบไปเลยเป็นชุดใหญ่แบบนี้นะครับแล้วมองเป็นการกลับตัวรอบแรก และการกลับตัวครั้งแรกนะครับ ราคาเนี่ยขึ้นมาชนกับแนวต้านบริเวณ 1.62000 นะครับเป็นตัวเลขกลมๆนะครับไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านแนวต้านเดิมของเขา แล้วก็โดนตบลงมานะครับ ตบลงมาก็มาเจอกับ แนวรับแรกนะครับ ที่เป็นไฮ ล่าสุดของเขานะครับไฮก่อนหน้าของเขานะครับแต่อยู่ที่ 1.57527 นะครับจุดนี้ผมจะใช้เป็น stop loss นะครับแล้วนี่คือแนวรับแรกนะครับส่วนแนวรับที่2ก็คือบริเวณนี้เลยเนื่องจากว่าเป็นการกลับตัวครั้งแรกมีโอกาสที่เขาจะ หลุดลงมามีโอกาสที่เขาจะย่อลึกนะครับแต่วันนี้เราจะเล่นกับความเสี่ยงก็คือเราจะใช้แนวรับแรก นะเนื่องจากว่าความเสี่ยงมันน้อยนะครับบริเวณนี้ประมาณ500จุดนะครับ ก็จะจำกัดความเสี่ยงโดยการใช้ stop loss หรือว่า SL นะครับอยู่ที่ 1.57527 นะครับ ประมาณนี้นะครับโดยภาพรวมของ Time Frame Day นะโมเมนตัมราคาเนี่ยเราก็มองว่าเป็นขาขึ้นชัดเจนเห็นไหมครับแท่งสีเขียวเนี่ย ยังขึ้นแรงอยู่นะฮะแต่ตัวนี้ก็โดนตกลงมาแรงเหมือนกันแต่ก็ มาหยุดอยู่ที่แนวรับเนี่ยวันนี้วันที่2แล้วนะครับวันที่3แล้ววันนี้วันแรกนะครับก็ไม่หลุดนะครับวันที่2ไม่หลุดวันที่3เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะรับอยู่ไหมนะครับถ้าเขารับอยู่แล้วมีการกลับตัวใน Time Frame 1ชั่วโมง จะเป็นจังหวะที่เราได้เข้าออเดอร์กันครับ โอเคต่อไปเข้าไปดูใน1ชั่วโมงกันนะ สำหรับใน Time Frame 1ชั่วโมงนะครับเราจะวางแผนออกออเดอร์ buy นะครับ RSI ต้องเป็นอะไรครับ RSI ต้อง oversold นะครับตอนนี้ oversold เสร็จแล้วนะครับแต่การกลับตัวของราคาใน Time Frame 1ชั่วโมงยังไม่มีราคายังวิ่งในกรอบ sideway บริเวณนี้นะครับ เหนือจุดที่เรารับความเสี่ยงได้ก็คือบริเวณนี้500จุดนะครับเพราะฉะนั้นแผนของวันนี้จะรอให้ราคาเนี่ยมีการกลับตัวของราคาก่อนมีการขึ้นพักทะลุแบบนี้ให้เห็นก่อนนะครับแล้วจังหวะที่เขาย่อตัวลงมา ใกล้กับบริเวณแนวรับหรือว่าจุด stop loss มากที่สุดนะครับถึงจะวางแผนออกออเดอร์ buy ขึ้นไป ส่วน TP ผมก็จะใช้แนวต้านเดิมของ Time Frame 1ชั่วโมงนะครับอยู่ที่ประมาณ 1.6000 นะครับประมาณนี้นะครับหรือว่า 100-200 จุดกรณีที่ออก1ล็อต นะครับเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เพื่อนๆต้องไปคำนวณ MM รอแล้วนะว่า เราจะใช้แผนยังไงบ้างนะครับ เราจะจำกัดความเสี่ยงไว้ที่เท่าไหร่นะครับ การกลับตัวของราคาก็มี 2 แบบ แบบแรกคือการกลับตัวแบบแรกคือแบบนี้นะครับ แบบที่ 2 ก็คือเป็นการขึ้นพักทะลุ2รอบ ขึ้นพักทะลุพักทะลุแบบนี้ จังหวะที่ย่อตัวลงมาเราถึงจะได้วางแผนออกออเดอร์ buy ขึ้นไป TP ก็เหมือนกันนะครับ100ถึง200 จุดกรณีที่ออก1ล็อตหรือว่า ใช้แนวต้านเดิมของ Time Frame 1ชั่วโมงเป็น จุดทำกำไร นะครับ ส่วนถ้าราคาเข้าไปกับตัวโซนบนนะครับ ตัวนี้ก็ต้องไปคำนวณ MM ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับ ถ้าเราจะเข้าออเดอร์บริเวณ โซนบนนะครับ แต่ถ้าเข้าไปกับตัวโซนด้านล่าง ตัวนี้เราจะไม่ได้เข้าออเดอร์ นะครับ โอเค แผนคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EURAUD นะฮะ ก็เพื่อนๆไปวางแผนหน้าเทรดกันรอได้เลยนะครับ แล้วก็รอบบ่ายเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ากราฟเขาจะเคลื่อนตัวไปทางไหน ผมจะมาอัปเดตอีกรอบนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปเราไปอัปเดตคู่ของทองกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับทองนะครับใน Time Frame Day นะ ราคาเนี่ยยัง sideway อยู่ในกรอบนี้เลย กรอบเดิมนะครับ กรอบเดิมแนวรับแนวต้าน แนวต้านที่ 1,000 ประมาณ 1,800 นะครับ แล้วก็แนวรับที่ 1,769 นะครับ แล้วก็ sideway อยู่แบบนี้มา 4 วันแล้วนะครับ นะถ้าเป็นแบบนี้นะครับ แผนผมก็ยังใช้แผนเดิม ผมจะรอตอนที่ ทองร่วง ลงมาใกล้กับแนวรับ ผมถึงจะวางแผนออกออเดอร์ buy นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้นะครับมีข่าวนะครับของ USD นะครับที่จะส่งผลกระทบต่อทองนะครับ ถ้าใครจะเทรดทองนะ เพราะว่า ตอน2 ทุ่มครึ่งนะครับของวันนี้จำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าตัวเลขลดลงกว่าที่คาดการไว้เนี่ย จะถือว่าส่งผลดีต่อ USD นะครับ จะทำให้ USD แข็งค่า เมื่อ USD แข็งค่านี่จะกดดันทองนะครับ จะทำให้ทอง ราคาทองเนี่ยลดลงนะครับ และก็อีกข่าวนะครับก็คือเป็นข่าวของพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ที่ ให้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับ ก็เลยจะส่งผลให้ USD เนี่ย แข็งค่าเช่นกันนะครับ ก็จะทำให้กดดันทองได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ปัจจัยทางเศรษฐกิจก็มีหลายอย่างที่ ส่งผลกระทบต่อทองคำนะครับ เพราะฉะนั้นการจะเทรดก็ต้องขอให้มี stop loss ทุกครั้งนะครับ ในการที่เพื่อนๆจะ วางแผนเทรดแต่ละครั้งนะครับ โอเคสำหรับทองใน time frame 1ชั่วโมงนะครับ แผนของผมก็คือยังเป็นแผนเดิม ผมขอให้ราคาร่วงลงมาก่อน ให้ถึงบริเวณแนวรับที่ผมรับความเสี่ยงได้นะ จังหวะนั้นผมถึงจะวางแผนออกออเดอร์ buy ขึ้นไปนะครับ แผนของในส่วนแผนของ ทองของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเพื่อนๆก็ลองไปวางแผนหน้าเทรดกันดูนะว่ารับความเสี่ยงกันได้ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนถ้าใครจะเทรดใน time frame เล็กนะครับ ก็ stop loss นะครับใน time frame 15 นาทีแบบเนี้ย อย่างเช่นชุดนี้ถ้าสมมติว่าเราเจอการกลับตัวแบบนี้นะครับมีการขึ้นพักทะลุ ถ้าเรามองแบบนี้นะ จังหวะย่อตัวลงมาชุดนี้เราต้องได้ของนะครับ แล้ว ก็ทำกำไรขึ้นไปได้นะครับ ส่วนจุด stop loss เนี่ยต้องวางไว้ที่ฐานศูนย์ที่เขากลับตัวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปฝึกทำการบ้านดูนะว่าเรารับความเสี่ยงกันได้ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ในส่วนตัวของผมผมจะเน้นเทรดใน จังหวะที่ผมได้เปรียบที่สุดนะครับ เสี่ยงน้อยที่สุดอาจจะรอนานหน่อยนะครับ แต่ว่า มันก็ปลอดภัยต่อตัวเราและก็เป็นการฝึกวินัย ของตัวเราด้วยนะครับ ฝึกรอการรอให้เป็นเนี่ยก็ถือว่าเป็นวินัยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ในการเทรด Forex หรือว่าเทรดหุ้น นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่รบกวนเวลาของเพื่อนๆแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ